นี่นะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงบ้านส้มโฮมสเตย์แล้วนะคะ อันนี้เป็นหลังที่เราพักเนาะ ที่นี่จะมี หลังแค่5หลังเท่านั้นนะคะ ก็มีข้างในตรงนู้น1นี่2นี่3นะคะ แล้วก็ ในหลังที่4นี่หลังที่5นะคะ หลังแรกอันนั้นเป็นบ้านของคุณลุงที่ดูแลที่นี่นะคะ ที่นี่ก็จะสงบมากเลยนะคะ แล้วก็ห้องพักก็จะมีห้องใต้หลังคาด้วย เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูข้างในกันนะ แล้วตอนดึกๆเนี่ย ที่นี่จะเป็นโทนสีส้มหมดเลยนะคะ เดี๋ยวจะใส่ให้ดูใต้คลิปแวบๆนะ เพราะว่าถ่ายมาแค่แป๊บเดียวนะคะ นี่เราก็จะมีบ่อน้ำอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็มีที่ให้นั่งกินข้าวอยู่ตรงนั้นนะคะ แต่ว่าที่พักนี้ราคา 1,200 บาท ไม่รวมค่าอาหารเช้าเนาะ แต่ก็คุ้มค่านะ บรรยากาศเงียบสงบมากเลยนะคะ นี่นะคะ นี่บ้านเขาก็จะเป็นแบบนี้ คลาสสิกมากเลย บ้านเขาจะมี2ชั้นนะ มีข้างล่างแล้วก็มี เป็นห้องใต้หลังคานะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูข้างใน นี่ เปิดไฟยังไงเนี่ย อ่ะ เปิดไฟไม่ติด <laughs> เขายังไม่ เปิด ระบบไฟให้เราหรือเปล่า นี่นะ ก็เป็นประมาณนี้ นี่บรรยากาศข้างนอก ค่อนข้างสงบนะ เนี่ย ไฟเปิดหรือยังนะ อ๋อ นี่ไง นี่มีตู้เย็นให้นะคะ แล้วก็ อันนี้ห้องน้ำ จึ๊บไหนเข้าไปดูสิ มีห้องอาบน้ำ ก็ดีอยู่นะ มีกระจก มี ชักโครก ห้องน้ำหอมมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูห้องใต้หลังคากันนะ ดี ที่นี่มี ห้องใต้หลังคาด้วย มีแอร์ด้วยนะคะ แอร์ก็จะอยู่ตรงนี้ นี่ ห้องใต้หลังคาก็จะเป็นอย่างนี้นะ ถ้าเกิดว่ามากันหลายคนเราสามารถมานอนห้องใต้หลังคาได้นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ ที่นี่เขามีเตาปิ้งย่างให้ฟรี แต่ว่าเราต้องไปหาซื้อของสดมาเอง นี่ ก็จะมีชุด มีทีวี แล้วก็มีโต๊ะอยู่ตรงนี้นะ นี่บรรยากาศ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เราจะพาไปดูห้องใต้หลังคากันเต็มๆอีกรอบหนึ่ง เพราะเมื่อกี้ยังไม่ได้ขึ้นไป ฟึบ มีไฟไหมเนี่ย นี่โห มีพัดลมให้ด้วยนะก็นี่ เก๋มาก เราชอบบ้านที่มีห้องใต้หลังคามากเลยอะ ขอดูวิวหน่อยเธอ นี่ ปิดหน้าต่างเลยเนาะ เดี๋ยวแมลงเข้า ปึ๊บ ปิดหน้าต่างก่อนนะคะ เอาปิดผิดด้าน ห้องใต้หลังคานี่เฟี้ยวมาก สวยมาก นี่ ทางลงก็ประมาณนี้นะ ปิดไฟห้องใต้หลังคาก่อน เปิดไฟก็จะเป็นแบบนี้ แต่ก็แอบเสียวๆอยู่นะ เพราะว่าเกวกลัวความสูง โอ้ย เสียวอยู่ โอเค บ้านนี้ส่วนใหญ่ไฟจะเป็นสีส้มนะคะ เนี่ย ไฟหัวเตียงก็เป็นสีส้ม นี่ เอามาดูหมอนดูผ้าห่มกัน ผ้าห่มก็ รู้สึกจะบางไปนิดนึง หมอนก็มีใบเล็กใบใหญ่ให้ หมอนก็นิ่มอยู่นะ เตียงก็นิ่มอยู่นะคะ ถือว่าโอเคเลยนะ ห้องนี้ ราคา 1,200 บาทนะคะ ที่นี่บ้านส้มโฮมสเตย์ที่นี่จะมีบ้านแค่5หลังเองนะ มันจะเงียบสงบมากเลย นี่ พาดูข้างนอก จุดนี้จะเป็นจุดที่เขาจะเอาเตาปิ้งย่างมาวางไว้ให้นะ อ๋อ แล้วก็นี่ไฟข้างนอก เดี๋ยวปิดไฟก่อนนะ เดี๋ยวเราจะไป หา เขาเรียกว่าอะไร หาของมาปิ้งย่างกัน โอเค ล็อกบ้านเรียบร้อยแล้ว จะให้ดูรอบๆบ้านอีกที นี่ บ้านจะเป็นแบบนี้เลย นี่